Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 237 พันธมิตรระหว่างสมาคม ตอนนี้หยางฉีเต็มไปด้วยพลังของมังกรคชสารโบราณ 2,000 ตัวร่างกายของผู้นำสูงสุดเริ่มเปลี่ยนแปลงแต่เขายังไปไม่ถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับตำนานครั้งที่สอง แม้ว่าพายุพลังจิตทำให้เขาสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่รอบตัวเขาแต่เขาก็ไม่สามารถเข้าไปได้การเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณนั้นทรงพลังมากและอนุญาตให้ใครคนหนึ่งแทรกจิตวิญญาณเข้าไปในอวกาศและสัมผัสได้ถึงความผันผวนเพียงเล็กน้อยในนั้น น่าเสียดายไม่ว่าจิตวิญญาณของคนเราจะแข็งแกร่งเพียงใดและไม่ว่าพายุพลังจิตจะทรงพลังเพียงใดมันก็เป็นไปได้เพียงสัมผัสความว่างไม่ใช่ฉีกมันหรือแทงทะลุผ่านมันอย่างแท้จริงความสามารถนั้นมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งที่3เท่านั้นการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่และเวลา ในขณะนี้พายุพลังจิตของหยางฉีไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปในอวกาศได้อย่างเต็มที่ดังนั้นเขาจึงยังไม่สามารถเข้าถึงการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณได้ เขาไม่รังเกียจท้ายที่สุดต้องใช้เวลาฝึกฝนอีกเล็กน้อยจึงจะประสบความสำเร็จ คนส่วนใหญ่ที่ใช้หินวิญญาณจำนวนเท่ากันจะสามารถบรรลุการเปลี่ยนแปลงที่ 8 หรือ 9 ได้อย่างง่ายดายแต่สำหรับหยางฉีปริมาณพลังปราณที่ให้มาไม่เพียงพอทักษะการฝึกฝนระดับเทพสามารถใช้หินวิญญาณจำนวนมหาศาลได้ เขาควบคุมพายุพลังจิตและใช้ประสาทสัมผัสในร่างกายของเขาเพื่อตรวจสอบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างประการหนึ่งพลังของผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ในตัวเขาทำให้พลังปราณที่แท้จริงของเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอย่างมาก หากพลังปราณที่แท้จริงของเขาก่อนหน้านี้เปรียบได้กับน้ำพลังปราณที่แท้จริงในปัจจุบันของเขาก็เหมือนกับปรอทพวกมันอยู่ในสองระดับที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ก่อนหน้านี้เขาจำเป็นต้องเทพลังปราณที่แท้จริงจำนวนมากลงในเจดีย์ของจักรพรรดิเพื่อให้มันทำงานแต่ตอนนี้ต้องหายใจออกเพียงครั้งเดียวเพื่อให้ค่ายกลเวทมนต์ทำงานอย่างบ้าคลั่ง ในขณะนี้พลังของเจดีย์ของจักรพรรดิได้มาถึงอีกระดับหนึ่งแล้ว ภายในเจดีย์ปรมาจารย์หงน้ำแข็งและราชาพันสายน้ำสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงและรู้สึกตกใจอย่างมากในความเป็นจริงพวกเขาทั้งคู่คุกเข่าลงเพื่อแสดงความเคารพ ท่านผู้นำพลังของท่านช่างเหลือเชื่อ ปรมาจารย์หงน้ำแข็งกล่าวศาสตร์แห่งพลังปราณของเจ้าแข็งแกร่งพอที่จะถอนดวงดาวและคว้าดวงจันทร์หรือแม้แต่รวมทวีปให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้การควบคุมของเจ้าเขาไม่คิดว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรกายสวรรค์อีกต่อไปเขาปรนนิบัติหยางฉีและยังคงอยู่ในเจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่ซึ่งเขาจะช่วยเสริมพลังให้กับการก่อตัวของคาถา บอกตามตรงว่าปรมาจารย์หงน้ำแข็งไม่ได้มีความสำคัญต่อหยางฉีอีกต่อไปตอนนี้แม้แต่ขั้นที่9ของผู้ช่วงชิงชีวิตก็เหมือนมดสำหรับเขาในตอนนี้ ในทางกลับกันราชาพันสายน้ำอาจมีประโยชน์มากกว่าเล็กน้อยเขาอยู่ในการเปลี่ยนแปลงครั้งที่3สูงพอที่หากไม่มีเจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หยางฉีคงยากที่จะเอาชนะเขาได้ในการต่อสู้ เจ้าสองคนมุ่งเน้นไปที่การบ่มเพาะของเจ้าหยางฉีกล่าวยิ่งข้าแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีประโยชน์ต่อเจ้ามากเท่านั้นเมื่อวางเจดีย์ของจักรพรรดิออกไปเขาดึงหินวิญญาณระดับจักรพรรดิออกมาซึ่งเปล่งรัศมีอันทรงพลังออกมาในขณะที่เขามองดูมัน คำถามหลักที่เขามีคือวิธีใช้มันเพื่อบรรลุการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณ ท้ายที่สุดถ้าเจดีย์ของจักรพรรดิยิ่งใหญ่แข็งแกร่งขึ้นมากแล้วถ้าเขาไปถึงการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณและรวบรวมพลังแท้จริงของผู้นำผู้ยิ่งใหญ่มากขึ้นมันจะมีพลังมากขึ้นขนาดไหนเขาแทบรอไม่ไหวที่จะรู้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงเปิดประตูวังมิติของเขาปล่อยให้พลังปราณำตมตะเก้าหยางจากโลกเล็กไหลเข้าไปข้างในควบคุมพลังปราณเขาควบแน่นจนเหมือนพลังอมตะจากนั้นเขาก็จับหินวิญญาณระดับจักรพรรดิแน่นขึ้นทำให้เกิดเปลวไฟที่แท้จริงปะทุขึ้นและจุดไฟในตันเถียนในเวลาเดียวกันประตูมิตินรกก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขาซึ่งเขาใช้เรียกวิญญาณปีศาจที่ทรงพลังออกมาเมื่อรวมกับพลังของเนื้อและเลือดของอสูรแล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังแห่งผู้นำที่แท้จริงอีกครั้งซึ่งเป็นหนึ่งในรูปแบบพลังที่สูงที่สุดในจักรวาล แน่นอนว่ามีแหล่งที่มาของพลังปราณมากมายในจักรวาลแทบจะเป็นจำนวนนับไม่ถ้วน พลังปราณอมตะเก้าอย่างพลังปราณที่แท้จริงความว่างเปล่าอันยิ่งใหญ่พลังปราณที่แท้จริงของสวรรค์ที่ชัดเจนมีหลายชนิดและหลายชนิดบางประเภทมีระดับสูงบางประเภทมีระดับต่ำกว่าในสมัยโบราณคำว่าพลังสากลใช้เพื่อจัดอันดับพลังปราณระดับสูงระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามการปฏิบัติดังกล่าวได้ยุติลงเมื่อหลายปีก่อน สำหรับพลังปราณอมตะเก้าอย่างนั้นใช้งานในระดับปานกลางเท่านั้นแม้ว่ามันจะดีกว่าไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อเทียบกับผู้นำที่แท้จริงพลังปราณที่แท้จริงมันก็เหมือนไม่มีอะไรเลย หากปราศจากเลือดเนื้อของอสูรที่ไม่มีวันตายหยางฉีจะเสริมพลังนั้นได้ไม่ยากในขณะนี้เขาจำเป็นต้องดำเนินการต่อผลักดันอย่างหนักเพื่อไปสู่การเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณในระดับตำนาน อย่างไรก็ตามในขณะที่เขากำลังจะดำเนินการฝึกฝนต่อไป ไม่เลวเลยน้องชายหยางฉีเจ้าสามารถดูดซาบพลังปราณนั้นได้จริงๆถ้าเจ้าทำต่อไปเจ้าจะดูดสถานที่แห่งนี้ให้แห้งไปด้วยพลังปราณำตมตะเก้าหยาง ถูกต้องตอนนี้เจ้าเป็นศิษย์ศักดิ์สิทธิ์แล้วน้องชายหยางฉีเราต้องมาแสดงความยินดีอย่างแน่นอนเป็นไปได้ไหมที่จะเข้าไปในคฤหาสน์ของเจ้า เจ้าสองคนอาจจะเป็นใครหยางฉีถามโดยยังคงระแวดระวังเต็มที่แม้ว่าเขาจะอยู่ในโลกใบเล็กแต่เขารู้ว่าอันตรายแฝงตัวอยู่ทุกที่และเขาไม่สามารถละหลวมได้ ท่านสุภาพบุรุษสายลม ท่านสายฟ้าอมตะ พร้อมกับเสียงบุคคลสองคนปรากฏตัวขึ้นและที่น่าตกใจก็คือพวกมันมีพลังมากเสียจนสามารถเพิกเฉยต่อการป้องกันของคฤหาสน์ของเขาได้เลยแทนที่จะรอข้างนอกพวกเขากลับเข้าไปทันที ปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมสายฟ้าอมตะผู้นำของสมาคมสุภาพบุรุษและสมาคมห้าสายฟ้าสององค์กรที่มีอำนาจมากที่สุดในสถาบันรองจากสมาคมองค์รัชทายาท หยางชีรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่บุคคลทั้งสองนี้มีพลังมากกว่าปรมาจารย์หยกศักดิ์สิทธิ์และอย่างน้อยที่สุดก็อยู่ในการเปลี่ยนแปลงระดับตำนานครั้งที่5เห็นได้ชัดว่าพวกเขาสามารถสร้างเขตแดนส่วนตัวของตนเองหรือมีสมบัติวิเศษที่สามารถให้ผลแบบเดียวกันได้เป็นเรื่องธรรมดาที่คนแบบนั้นจะเลี่ยงการป้องกันจากคฤหาสน์ของเขาได้ ปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมมองหยางฉีขึ้นและลงแล้วพูดว่าเจ้าสร้างฉากที่ศาลานักปราชญ์น้องชายหยางฉีเจ้าทำลายปรมาจารย์แห่งสวรรค์ทั้ง7ผู้เฒ่าสายลมและเมคาและผู้เฒ่าหยางบริสุทธิ์3คนแล้วเจ้าก็ฆ่าผู้อาวุโสใหญ่คุณธรรมโดยไม่สนใจอาวุโสผู้คุมกฎ เจ้าทำให้เกิดพายุซึ่งเกิดขึ้นทุกๆ 2-3 พันปีเจ้าทำให้สมาคมองค์รัชทายาทเข้ามาแทนที่ในเวลานี้อย่างแน่นอน หยางชียิ้มอย่างแผ่วเบาข้าเพิ่งโชคดีและทำให้ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่กลัวเมื่อพิจารณาจากพื้นฐานการบ่มเพาะของข้าแล้วข้าน่าจะตายไปแล้วขออภัยสำหรับที่พักหยาบๆมาณที่นี้ข้าไม่มีแม้แต่ชาจะเสิร์ฟได้โปรดข้าหวังว่าเจ้าจะไม่โกรธ ไม่เป็นไรสายฟ้าอมตะกล่าวเขาเป็นคนสูงใหญ่กำยำที่แม้จะเอามือไพล่หลังก็ยังดูเหมือนภูเขาดูเหมือนว่าเขาจะถูกรายล้อมไปด้วยเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องตลอดเวลา เหตุที่พวกเรามาในวันนี้ก็เพื่อต้องการรวมกำลังกับท่านเพื่อต่อสู้กับองค์รัชทายาทตอนนี้เจ้าเป็นศิษย์ศักดิ์สิทธิ์แล้วเจ้ามีคุณสมบัติที่จะเริ่มต้นสมาคมของเจ้าเองได้หากต้องการหากเจ้าไม่คุ้นเคยกับรายละเอียดทั้งหมดเราสามารถช่วยเจ้าได้ท้ายที่สุดเจ้าควรสร้างฐานอำนาจมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนสำคัญอย่างเราสามคนทำไม่ได้เป็นการส่วนตัวการมีลูกน้องไว้ช่วยงานเล็กๆน้อยๆจะเป็นประโยชน์มาก จริงๆแล้วข้าได้ก่อตั้งสมาคมของตัวเองขึ้นมาบ้างแล้วข้าไม่เคยประกาศต่อสาธารณะเรียกว่าสมาคมจอมปราชญ์มันขึ้นอยู่กับสุภาษิตโบราณที่เจ้าได้ยินทั่วสถาบันปราชญ์อยู่ข้างในราชาอยู่ข้างนอก สมาคมจอมปราชญ์สุภาพบุรุษสายฟ้าอมตะและอาวุโสสายลมสบตากันแล้วพยักหน้า เป็นชื่อที่ดีปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมกล่าวถ้าอย่างนั้นเรามาทำการค้ากันเถอะเราต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับองค์รัชทายาท หยางชีรู้มาตลอดว่าทำไมสองคนนี้ถึงมาเยี่ยม ดังนั้นเขาจึงไม่เสียเวลาไปที่เรื่องสำคัญอย่างที่เจ้าทราบเจ้าชายและข้าเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันและไม่มีทางที่เราจะคืนดีกับความแตกต่างของเราได้เมื่อเขาออกมาจากการกักตัวสิ่งแรกที่เขาจะทำคือเอามาหาข้าน่าเสียดายข้าไม่คู่ควรกับเขาในตอนนี้และแม้แต่เจ้าสองคนก็ไม่แข็งแรงพอที่จะรับเขาเจ้าสองคนมีความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องทำหรือไม่ เราจะถามเจ้าในสิ่งเดียวกันองค์รัชทายาทเป็นระดับตำนานที่ไม่มีวันตายแต่พลังของเขาเกินกว่าระดับนั้นอย่างมากข้าคิดว่าแม้แต่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่บางคนก็ยากที่จะฆ่าเขาดวงตาของปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมรีลงอย่างครุ่นคิด น้องชายอย่างฉีเราได้ยินมาว่าเจ้าได้รับการสนับสนุนจากปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คนที่แม้แต่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ยังกลัวมีวิธีใดบ้างที่เราสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสคนนี้ถ้าเขาหรือเธอมีคำแนะนำอะไรให้เราเราจะรับไว้ หยางชีสามารถบอกได้ทันทีว่าปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมกำลังหาข้อมูลอยู่ท้ายที่สุดแล้วปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ถูกกล่าวว่าเป็นเหตุผลที่ทุกคนกลัวเขาหากปรากฏว่าเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจริงๆสิ่งต่างๆจะยากมากข้าไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ข้าได้รับความช่วยเหลือให้ไปเอามหาเจดีย์จากจักรพรรดิแต่ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น อะไรนะสายฟ้าอมตะกล่าวเขาช่วยเจ้าหามหาเจดีย์ของจักรพรรดิงั้นเหรอเจ้าหมายถึงอะไรกันแน่ หยางชีหัวเราะเบาๆจากนั้นเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองสวรรค์มืดเขาพูดถึงวิธีที่เขาฆ่าอสูรทำลายแผนการของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่และยึดเจดีย์ของจักรพรรดิแน่นอนเขาละทิ้งส่วนที่เกี่ยวกับผนึกกองทัพเทพและกล่าวว่าผู้อาวุโสนิรนามเป็นผู้ที่ช่วยเขาแทน โดยรวมแล้วปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมและสายฟ้าอมตะเชื่อเรื่องราวส่วนใหญ่ของเขา ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ลำเอียงเกินไปจริงๆเขามุ่งช่วยเหลือองค์รัชทายาทมากเกินไปปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมดูไม่ค่อยพอใจนัก และอันที่จริงค่อนข้างอิจฉาหากมหาเจดีย์จักรพรรดิตกอยู่ในมือขององค์รัชทายาทอย่างที่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ตั้งใจไว้เขาก็จะกลายเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ไปแล้วและถ้าเป็นอย่างนั้นเราคงตายไปแล้วแม้แต่ครอบครัวของเราก็ไม่สามารถทำให้เราปลอดภัยได้ ถูกต้องสายฟ้าอมตะกล่าวหยาดเหงื่อเย็นหยดลงมาตามขมับของเขาเขาดูร้ายและไร้ความปราณีถึงแก่นแท้เมื่อพิจารณาว่าเราต่อสู้กับเขามากเพียงใดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่ต้องจินตนาการเลยว่าจุดจบของเราจะน่ากลัวเพียงใดเราแค่ดีใจที่เจ้าได้มันมาแทน อย่าด่วนดีใจเกินไปหยางชีกล่าวกลับไปเริ่มบทสนทนาอย่างรวดเร็วจากที่ข้าได้ยินมาองค์รัชทายาทไม่จำเป็นต้องพักฟื้นถึง5 ปี ความจริงก็คือเขาจะไปถึงระดับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ภายใน1 ปีครึ่งแล้วเขาจะกลับมาและนั่นคือเพื่อนของข้าเมื่อเราจะตาย อะไรปีครึ่ง แต่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากปรมาจารย์หนุ่มกายสวรรค์เขาไม่ควรจะสามารถฟื้นตัวได้ในช่วงเวลานั้นนับประสาอะไรกับการก้าวไปสู่ระดับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่สุภาพบุรุษสายฟ้าอมตะและอาวุโสสายลมตกใจอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามเวลา1 ปีครึ่งไม่เพียงพอสำหรับการเตรียมการที่จำเป็นอย่างแน่นอน เจ้าไม่ได้แค่เป็นคนตื่นตระหนกเจ้าคือหยางฉีหรือเปล่าสายฟ้าอมตะกล่าวทำไมเจ้าถึงมีข้อมูลแบบนี้ที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน เรารับรู้ถึงกิจกรรมที่ผิดปกติของสมาคมองค์รัชทายาทเมื่อเร็วๆนี้รวมถึงความพยายามของพวกเขาในการรับหินวิญญาณจากทวีปตะวันตกแต่นั่นควรเป็นเพียงการช่วยให้องค์รัชทายาทฟื้นเห็นได้ชัดว่าเขากำลังหาข้อมูลอีกครั้ง ตอนที่ 238 ถูกใช้อีกครั้ง หยางชีสามารถเห็นได้ว่าสายฟ้าอมตะและปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมไม่เชื่อเขาแทนที่จะเสียเวลากับคำอธิบายเขาโบกมือแล้วพูดว่าตกลงไม่เป็นไรออกไปจากที่นี่ราชาพันสายน้ำทันใดนั้นแสงพร่ามัวสีดำก็ปรากฏขึ้นสลายตัวกลายเป็นร่างของใครอื่นนอกจากราชาพันสายน้ำที่โค้งคำนับและพูดว่าขอแสดงความนับถือนายท่าน นี่คือทั้งสายฟ้าอมตะและปรมาจารย์สายลมต่างผงะอย่างเห็นได้ชัดอย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาจะได้ถามคำถามใดๆราชาพันสายน้ำก็เริ่มอธิบาย ข้าเป็นคนรับใช้ผู้ต่ำต้อยของเจ้าราชาพันสายน้ำอดีตรองเจ้าสำนักแห่งเงามืดและผู้เฒ่าของโบสถ์แห่งการทำลายล้างท่านแม่ทัพหยางฉีทำลายบ้านแห่งเงามืดและจับข้าเป็นเชลยนับแต่นี้ไปข้าเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ สมาคมองค์รัชทายาทเสนอชุดแก่นอสูรจำนวนมากให้กับโบสถ์แห่งการทำลายล้างเพื่อแลกกับหินวิญญาณจำนวนมาก เห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการใช้มันเพื่อสร้างวัตถุขนาดใหญ่ที่สามารถสร้างทางผ่านไปยังโลกอื่นซึ่งเป็นสิ่งที่จะช่วยให้องค์รัชทายาทก้าวเข้าสู่ระดับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่สรุปแล้วน่าจะใช้เวลาครึ่งปีกว่าจะเสร็จ นอกจากนี้ยังมีสมาชิกของสมาคมองค์รัชทายาทที่เดินทางไปยังทวีปตะวันตกเพื่อติดต่อกับองค์กรต่างๆที่นั่นเพื่อดำเนินการตามแผนต่อไป พลังปราณวิญญาณที่เติมเต็มเสียงของราชาพันสายน้ำเมื่อเขาพูดนั้นทำให้เสียวสันหลังวาบ เจ้ามีขั้นแห่งการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่และเวลาในระดับตำนานเป็นคนรับใช้ของเจ้าสายฟ้าอมตะพึมพำทันใดนั้นหยางฉีก็ดูลึกลับมากยิ่งขึ้นในเวลาเดียวกันสุภาพบุรุษสายฟ้าอมตะและอาวุโสสายลมพบว่าพวกเขาเชื่อใจเขามากขึ้นเรื่อยๆเมื่อพิจารณาถึงการติดต่อกับองค์รัชทายาทในอดีตแผนนี้ดูเหมือนเป็นสิ่งที่เขาจะทำตลอดพระชนชีพขององค์รัชทายาททรงเผชิญศัตรูที่เก่งกาจมากมายและได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายครั้งอย่างไรก็ตามเมื่อใดก็ตามที่เกิดขึ้นเขามักจะออกมาอีกด้านหนึ่งโดยก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดด สำหรับหลายๆคนมันเป็นฝันร้ายอย่างแท้จริง ไม่มีใครสามารถพลิกความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นข้อได้เปรียบได้ดีไปกว่าเขา คิดว่าไงหยางฉีพูดอย่างเย็นชาดูเหมือนว่าข้าจะมีข้อมูลมากกว่าเจ้าสักหน่อยใช่ไหมข้าพนันได้เลยว่าเจ้าไม่รู้ว่าองค์รัชทายาทอยู่ที่ไหนใช่ไหมและแน่นอนว่าเจ้าไม่รู้แผนทั้งหมดของเขา อะไรเจ้ารู้ปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมถาม ข้ามีเงื่อนงำบางอย่างอย่างไรก็ตามมันเป็นความลับของแรงดึงดูดมหาศาลที่ข้าไม่สามารถพูดถึงรายละเอียดได้แน่นอนว่าหยางฉีก็แค่ห้อยเหยื่อตรงหน้าสองคนนี้ ข้าต้องไม่เห็นด้วยกับเจ้าน้องชายหยางฉีปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมกล่าวเราก็เป็นศัตรูกับองค์รัชทายาทเหมือนกันเมื่อเขากลับมาพวกเราทุกคนจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายจริงๆพอกับความลับบอกเราว่าเจ้าชายซ่อนตัวอยู่ที่ไหนท้ายที่สุดถ้าเราโจมตีก่อนเราก็จะได้เปรียบ ถูกต้องสายฟ้าอมตะกล่าวดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยเจตนาฆ่าเจ้ารู้คำพูดเดิมผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนไร้ความปราณีมาเริ่มกันเลย ไม่ฆ่าจริงจังหยางฉีกล่าวพลางโบกมืออย่างไม่ใส่ใจถ้าเจ้าพลาดพลั้งแม้แต่นิดเดียวแล้วข่าวหลุดออกไปมันจะทำให้แผนทั้งหมดพังองค์รัชทายาทจะทรงย้ายไปประทับที่อื่นแล้วเราจะตามเขาไม่ได้ ดีมากหยางฉีปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมกล่าวเจ้าไม่ใช่มือสมัครเล่นเราเห็นแล้วว่าตอนนี้เจ้ารู้ว่าองค์รัชทายาทซ่อนตัวอยู่ที่ไหนและเจ้าจะไม่เพียงแค่ให้ข้อมูลฟรีๆเจ้าต้องการอะไรบอกเงื่อนไขของเจ้ามา ข้าไม่ต้องการอะไรมากเพียงแค่เจ้าสนับสนุนธิดาศักดิ์สิทธิ์แห่งทุ่งดอกไม้ให้เป็นผู้อาวุโสใหญ่คุณธรรมคนใหม่นั่นคือทั้งหมดแทนที่จะพยายามดึงความมั่งคั่งหรือสมบัติออกจากพวกเขาหยางฉีกลับพยายามใช้ประโยชน์จากอิทธิพลของพวกเขาในสถาบัน เขาทำให้เกิดกลียุคครั้งใหญ่เมื่อเขาฆ่าผู้อาวุโสใหญ่คุณธรรมและแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับการลงโทษอย่างเป็นทางการแต่หลายคนก็ไม่พอใจกับสถานการณ์นี้สำหรับพวกเขาแล้วเขาคือตัวประหลาดกบฏและแม้แต่ปีศาจร้ายเมื่อองค์รัชทายาทกลับมาจะมีคนมากมายขอให้เขาฆ่าหยางฉี ด้วยเหตุนี้การติดตั้งธิดาศักดิ์สิทธิ์แห่งทุ่งดอกไม้ในฐานะผู้อาวุโสใหญ่คุณธรรมจึงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมและสายฟ้าอมตะร่วมมือกันทำให้มันเกิดขึ้นมันก็เป็นไปได้อย่างแน่นอน ผู้นำสมาคมทั้งสองสบตากันจากนั้นปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมก็พูดว่าเราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ทั้งสองคนคิดว่าหยางฉีจะทำสิ่งที่อุกอาจแต่เขาขอสิ่งที่ค่อนข้างเรียบง่ายแทน ถ้าอย่างนั้นข้าจะเล่ารายละเอียดให้ฟังหยางฉีอธิบายต่อไปว่าองค์รัชทายาทอยู่ในสุดยอดสวรรค์แห่งแดนชั่วร้ายและเขาต้องการสร้างแท่นบูชาสุดยอดสวรรค์เขาอธิบายบางส่วนว่าเขาแทรกแซงแผนได้อย่างไรแต่เขาพูดต่อไปว่าเขาสงสัยว่าเขาทำลายแผนทั้งหมดเขายังให้พิกัดเชิงพื้นที่ที่เกี่ยวข้องแก่พวกเขาเพื่อให้พวกเขาสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ด้วยตนเอง สุดยอดสวรรค์แห่งแดนชั่วร้ายสุภาพบุรุษแห่งสายฟ้าอมตะและเจ้าแห่งลมสบตากันอีกครั้งและพวกเขาทั้งคู่สามารถเห็นเจตนาฆ่าในดวงตาของอีกฝ่ายครู่หนึ่งผ่านไปพวกเขาลุกขึ้นยืน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสมาคมจอมปราชญ์สมาคมสุภาพบุรุษและสมาคมห้าสายฟ้าจะเข้าร่วมเป็นพันธมิตรไตรภาคีอย่างเป็นทางการปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมกล่าวต่อจากนี้ไปเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันและทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้กับองค์รัชทายาท บังเอิญเจ้ารู้ไหมว่าหยุนไหหลานอยู่ที่ไหนหยางชีถามถ้าเจ้าช่วยข้าระบุตำแหน่งที่แน่นอนของเธอได้ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าเธอต้องตาย แน่นอนปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมกล่าวเขาหัวเราะเบาๆและพูดต่อว่าแต่ข้าต้องบอกว่าหยางฉีมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจจริงๆที่ได้ยินว่าเจ้าวางแผนที่จะทำร้ายหญิงสาวที่น่ารักอย่างเธออย่างไรก็ตามเธอกลับมาก่อนเจ้าและทำงานอย่างหนักเพื่อไปให้ถึงระดับตำนานตลอดเวลาแม้ว่าจะไร้ประโยชน์ก็ตามเท่าที่ข้ารู้เธออยู่ที่นี่ในโลกใบเล็ก ดวงตาของหยางฉีเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าโอ้จริงเหรอทำไมข้าถึงสัมผัสถึงออร่าของเธอไม่ได้ บางทีเธออาจจะหนีไปสายฟ้าอมตะกล่าวอย่างครุ่นคิดเราต้องติดตามเธออย่างแน่นอน สักครู่ผ่านไป เอาล่ะถ้านั่นคือทั้งหมดข้าจะไปหาเจ้าสองคนข้างนอกหยางฉีพูดขณะเตรียมจะพาพวกเขาออกไป ปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมและสายฟ้าอมตะไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องพูดคุยเรื่องนี้แต่พวกเขาจะไปตรวจสอบสุดยอดสวรรค์แห่งแดนชั่วร้ายเพื่อดูว่าองค์รัชทายาทอยู่ที่นั่นจริงหรือไม่และถ้าเป็นเช่นนั้นใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของเขาเพื่อโจมตีมนุษย์ อย่างไรก็ตามแม้ในขณะที่พวกเขาเตรียมจะจากไปพลังอันยิ่งใหญ่ก็ลงมายังคฤหาสน์มิติของหยางฉี บูม มันเป็นคำสั่งจากปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เอง สีหน้าตกใจแสดงออกมาบนใบหน้าของสายฟ้าอมตะและปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมขณะที่มีบางอย่างเหมือนเครื่องรางของขลังปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขา ขณะที่มันคลี่ออกแสงเจิดจ้าก็ส่องออกมาและเสียงอันทรงพลังก็พูดขึ้นหยางชีศิษย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์การฆ่าผู้เฒ่าด้วยเจ้าธรรมเป็นบาปที่ไม่อาจยกโทษให้ได้อย่างไรก็ตามเขาคดโกงและละโมบและตลอดหลายปีที่เขาบริหารห้องโถงแห่งคุณธรรมมีการฟ้องร้องเขามากมายเขาค่อนข้างเป็นอาชญากรหยางฉีเจ้าจะไม่ถูกประหารชีวิตเพราะอาชญากรรมของเจ้า การลงโทษของเจ้าคือการไปปฏิบัติภารกิจที่อันตรายมากกล่าวคือภารกิจซ่อมแซมสวรรค์หากเจ้าล้มเหลวเจ้าจะถูกจำคุกเป็นเวลา 1,000 ปีหากเจ้าทำสำเร็จบันทึกของเจ้าจะถูกลบทิ้ง คำสั่งนั้นค่อยๆลอยลงมาบนฝ่ามือของหยางชีเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบว่าข้ายอมรับภารกิจขอบคุณท่านมากผู้ส่งสาร เจ้ามีอาการประหม่าเสียงตอบกลับมาแม้ในขณะที่แสงของพระราชกฤษฎีกาจางหายไปหญิงสาวสวมหน้ากากก็ก้าวออกมาจากอากาศที่เบาบาง เป็นการยากที่จะบอกว่าเธอแข็งแกร่งหรืออ่อนแอเพียงใดเนื่องจากออร่าของเธอไม่สามารถอ่านได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นเธอสุภาพบุรุษสายฟ้าอมตะและอาวุโสสายลมก็ตัวสั่นและกล่าวด้วยความเคารพว่าท่านอาวุโส เห็นได้ชัดว่าหญิงสาวสวมหน้ากากคนนี้มีตำแหน่งที่สูงมากในสถาบันฝึกเซียน ไม่เสียคำพูดใดๆหญิงสาวว่ากล่าวว่าท่านสุภาพบุรุษสายลมสายฟ้าอมตะปลอดภัยไหมที่จะถือว่าเจ้ามาเป็นพันธมิตรกับหยางฉีเพื่อต่อต้านสมาคมองค์รัชทายาท สุภาพบุรุษสายลมโค้งคำนับและกล่าวว่าเฉลียวฉลาดมากอาวุโสองค์รัชทายาทโหดร้ายและไร้ความปราณีอย่างหาที่เปรียบมิได้ถ้าเราไม่ต่อต้านเขาอนาคตจะมืดมนมากมันเป็นการป้องกันตัวเองนั่นคือทั้งหมดที่กล่าวว่าพระราชกฤษฎีกานี้แปลกมากข้าแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ต้องการให้หยางฉีทำสิ่งที่อันตรายขนาดนั้น ภารกิจซ่อมแซมสวรรค์นั่นเป็นหนึ่งในสามงานที่สำคัญที่สุดในสถาบันไม่แม้แต่เราจะพิจารณาอย่างจริงจังนี่ไม่ใช่แค่ส่งหยางฉีไปตายเหรอ ภารกิจซ่อมสวรรค์คืออะไรหยางฉีถาม แม้แต่สายฟ้าอมตะก็ยังรู้สึกเย็นชาเมื่อนึกถึงภารกิจนี้น้องหยางภารกิจเกี่ยวกับการซ่อมแซมความเสียหายของสวรรค์อย่างที่ข้าแน่ใจว่าเจ้าทราบในอดีตที่ผ่านมานรกที่ไม่มีวันสิ้นสุดได้รุกรานทวีปบรรพกาลทำให้เกิดคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับพระเจ้าและปีศาจ ใช่ข้าเคยได้ยินเรื่องนี้หยางฉีตอบสีหน้าของเขาสั่นไหวอย่าบอกนะว่าภารกิจซ่อมสวรรค์คือ นั่นสินะปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมพูดพลางถอนหายใจภารกิจซ่อมสวรรค์เป็นเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทวีปมรกตโดยนรกแห่งทุกขเวทนา มันเป็นปฏิบัติการที่อันตรายอย่างหาตัวจับยากในตอนกลางของทวีปมรกตเป็นลักษณะของห้วงอวกาศที่ถูกฉีกออกในช่วงคติของพระเจ้าและปีศาจโบราณและอ่อนแอมาก ในอดีตที่ผ่านมาปรมาจารย์ที่ทรงพลังที่ยากจะเข้าใจบางคนได้ผนึกพื้นที่นั้นไว้ แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพลังของนรกที่ไม่มีวันสิ้นสุดได้กัดกินรอยผนึกนั้นจนหมดสิ้นในหลายๆแห่งพวกเขาเกือบจะถูกสวมใส่แล้วจากรุ่นสู่รุ่นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของสถาบันของเราได้จัดเตรียมการซ่อมแซมเครื่องหมายผนึกน่าเสียดายที่ไม่เคยมีใครทำสำเร็จแม้แต่องค์รัชทายาทก็พยายามและล้มเหลวเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่กำลังส่งเจ้าไปทำภารกิจนี้เพื่อฆ่าเจ้าสายฟ้าอมตะกล่าวหรือเป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันชาญฉลาดอื่นๆ เอาล่ะก็พอแล้วหญิงสาวสวมหน้ากากพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวเจ้าสองคนมองเห็นทางออกของเจ้าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่กำลังส่งเขาไปปฏิบัติภารกิจที่อันตรายเพื่อเป็นการลงโทษสำหรับการสังหารผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่คุณธรรมเป็นอาชญากรรมที่ไม่สามารถให้อภัยได้การลงโทษเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ปัญหาราบรื่นขึ้น ถ้าหยางฉีทำภารกิจนี้สำเร็จข้อร้องเรียนก็จะหายไปเพราะมันและถ้าเขาไม่ในกรณีนั้นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่จะไม่ออกหมัดใดๆทั้งสิ้น ข้ารู้แล้วเอาล่ะเราจะลากันเดี๋ยวนี้รอยยิ้มเล็กน้อยปรากฏขึ้นบนใบหน้าของปรมาจารย์สุภาพบุรุษสายลมขณะที่เขาหันไปหาหยางฉีด้วยปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สนับสนุนเจ้าหยางฉีไม่น่าจะเป็นเรื่องยากที่จะทำภารกิจให้สำเร็จจัดการทุกอย่างให้ราบรื่นและแสดงให้คนอื่นๆในสถาบันฝึกเซียนเห็นว่าเจ้าแข็งแกร่งแค่ไหน ว่าแล้วทั้งสองก็จากไป สำหรับหยางฉีดูเหมือนชัดเจนว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่กำลังทำอะไรอยู่เขาพยายามบังคับมือของหยางฉีและค้นหาว่าใครคือผู้สนับสนุนปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ การซ่อมแซมความเสียหายต่อสวรรค์เป็นงานที่เขาไม่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวอันที่จริงการคิดว่าเขาจะทำภารกิจให้สำเร็จด้วยตัวคนเดียวนั้นเป็นเรื่องตลก เมื่อข่าวแพร่ออกไปว่าเขากำลังถูกลงโทษมันจะทำให้หลายคนในสถาบันสงบลงหากเขาซ่อมแซมความเสียหายได้สำเร็จเขาจะกลายเป็นวีรบุรุษที่ไม่มีใครสามารถวิจารณ์ได้ถ้าเขาล้มเหลวมันจะพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่จะลงมือจัดการกับเขาในที่สุด เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ